อืม ฉันเป็นปีศาจ ข้าจะ ข้าจะส่งสิงส่งการสิงเอือเลยวะ ไปเร็วแต่ เจอนี่ไปหน่อยอะไรวะเลย ฉันไม่ต้องห่วงว่าฉันเป็นไร ฉันไม่ทุกทางโอ้ เออ แกคือตัวอะไร ฮูนอสกิบิดิทอยบอมบอมบอม skibidi บอม มีตัวอะไรอยู่ในนี้ไหม อืมไม่มีหรอ ให้มันไมโครโฟนเสียงอะไรวะ ฉันได้จากคนนี้ดีแล้วแหละ กูมาแล้วนี่ อะไรยังโดนซัดเลยมึงนี่ เทเกลือ มีใครไปยุ่งกับกูอีกไหม เติมพลังงานก่อน เนี่ยได้ในเวลานี้ ปิ้งปิ้ง คนน้ำ เป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมทันที กูฆ่ามึงมาแล้ว เฮ้ยพวกนี้แล้ว พวกข้าสิงพวกแกให้หมดเลย เร็วเร็ว มาแล้ว ท่าน ไปฉันจัดการเอง ไปไปเร็ว เออ แบบ ตัวเร็วมาก โดนนี่เลยเออ เออ ฉันไม่อยากเออ สิ่งเหมือนกันมันก่อนเอออ่า อ่าอ่า ทำการเข้าไปสิง นี่ สิง กูจะฆ่ามึงกูไม่ใช่คนเดิม นี่กูไม่ต้องทำของมึงอีกแล้ว กูได้ร่างใหม่แล้ว มาคนเมื่อไหร่โอเค มาแล้วเปิดตัว แล้วเปิดตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้วจะเปิดตัวพี่ใหญ่ มีอะไร หรือใช้อะไรได้เลย ถ้าจะใช้อะไรบอกมาได้ อืมนี่ฮะ เนี่ย ด็อกเตอร์มา ทำอะไรข้าจัดการเอง ดูแลซ่าเลย เจอเพื่อนจะไปละ แกอยู่เวลาข่าว เจอ เออ ตัวทำอะไรเจ๊แม่นะพ่อฉันเนาะ ไอ้ไอ้ใช่ไหมนี่ ไอ้ไอ้แกจะไปเลย อะไรฉันโอเคไม่ไม่ไม่นายเป็นคนทำแบบนั้นเสร็จเจสลา ไม่มันจำเป็นแล้วมันไม่ใช่สุดท้ายแน่ จะสู้ต่อไป แน่ เนี่ย ไป ตาย ตายแน่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปไป ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ตบตบไป ใช่ฉันจะตก โอเคลงไปเลยครับท่านเชษดา เออ เชื่อใส่ ปุ๊บปุ๊บ ยานหอรับมารับแล้ว กูจะฆ่าพวกมึง ไม่ได้ เหลือมันเห็น ไปไปไป แบบนี้เร็วพอปะ แบบเนี้ยฮะได้ปะ มันต้องเร็วกว่านี้มันต้องเร็วกว่านี้ นี่นี่นี่โดนไปสิ เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ฉันไม่โอเค มาแล้ว ฉันมีระเบิด จะ บ๊ายบายครับเออ อ่ะอ่ะ เออเออเออ พวกเรา มาไปเถอะ นี่มาหาคนละฉันเลยเลยไม่ใช่เลย โอ้ เขาจะสิงแก